สวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ วันนี้พาเบิ่งคูโบต้านะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดกับ L สี่เจ็ดนะครับ โฟวิวนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งสองคันนะครับลุยลมนะครับ เบิ่งตัวแรกนะครับ L สี่เจ็ด นะครับ จัดน้ำมันเข้าไป ค่ายน้ำมันออกค่ายตุดปั๊มไปสามรอบนะครับ มักติดลมดูหลายว่าสันใส่มันนี่เบิ่งเดี๋ยวจัดให้ว่าสัน เร่งมาได้ควันออกมาดัน ถือใจจะขวางรถหลายครับมื้อนี้ว่าสัน ก็มีลมแล้วแม่ว่าสันบานนี่แห้งคัก ซื้อรถมาได้หกเจ็ดปีนะครับ ซื้อรถมาได้เจ็ดแปดปี ควันทิมควันเป็นจุดเป็นจุดเลยนะครับ รถแรง เบิ้งครับลุยลม อ่า โอ้ยสังเกตควันนะครับ โอ้ย จัดจานนะครับสามรอบนะครับจัดจานไหลครับ ตูดปั๊มสามรอบนะครับจดจานไหลครับ เดี๋ยวหาศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดที่นี่ก็จัดจานนะครับ ปันหน้าปังนะครับ ปั่นทุกคนน้อยนะครับอุบลราชธานีนะครับ เขตโซนในอำเภอเมืองนะครับ น้ำก็บ่ค่อยพอปานใดนะครับนี่น้ำอยากเป็นที่ มังๆอยู่นะครับ ทีนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ ท่านนี่จุดปั๊มไปสามรอบนะครับใช่ออก
ทำได้ทำหนึ่งเอาอยู่เลยจาน
<laughs> ลมสเปซเมืองเอาอยู่ได้จานเพิ่นว่า โอ้คักคักว่าซั่น ไอ้ลมสำเร็จสำนึงติดปั๊บติดปั๊บแล้วไปเอื้อนหมู่มาอันดึงนะครับก็เลย เบิ่งมันนะมันเป็นหยังมันคืออันนี้ดูเถอะว่าซั่นเลยจัดให้เพิ่นนะนะมื้อนี้ ถูกใจทานว่าซั่น งานเบิ่งโอ้ย บ่มีอยู่นะ ควันโอ้ย จังเป็นจังสามรอบเครื่อง โบยูนะครับโบยูนะครับโอ้ยควัน ลมลงไปเกือบมิดหลอครับปกติติดลมนะครับนี่ มันหมอบไปได้โตเลยนะครับ ปันน้ำนี่ไล่สี่ร้อยนะครับ ทีนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับส่งแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ คลิปนี้ก็พ่อไปเท่านี้ก่อนนะครับเอามาให้เบิ้งพ่อหอมปากหอมคอนะครับ คูโบต้า L สี่ เจ็ดศูนย์แปดนะครับค่ายจุดปั๊มสามรอบนะครับ กับสภาพหน้านี่สุดแสนอยู่โหดนะครับ มาขั้นเดียวนี่มีโอกาสเรียบร้อยได้ตลอดนะครับ ใส่ไอ้ สองคันนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ครับสวัสดีครับ
มองมองหน้าแล้วนะ